แบบฝึกหัดหน้านี้นะครับ ให้เติมลงไปว่าอะไรที่ควรจะ eat a lot ควรทานเยอะๆ หรือ eat a little ควรทานน้อยนะครับ มีขนมปัง bread rice ข้าว chicken ไก่ pizza พิซซ่า เค้กขนมเค้ก candy ลูกกวาด fish ปลา ice cream คือไอติมนะครับ ขนมปัง bread ควรทานเยอะๆนะครับ B R E A D bread นะครับ ต่อไป rice ข้าวทานเยอะได้นะครับ ดีต่อสุขภาพ chicken ไก่ทานเยอะได้นะครับ สร้างกล้ามเนื้อให้ของเรานะครับ พิซซ่าควรทานนิดหน่อย เค้กทานนิดหน่อยนะครับอย่าทานเยอะ candy ลูกอมควรทานนิดหน่อย ปลาทานเยอะได้นะครับ เติมแล้วไอศครีมแล้วนะครับ